วันนี้เราอยู่ที่ภูซับเหล็กจังหวัดลพบุรีนะครับ
ขึ้นตอน ห้าโมงสิบ
ทางขึ้นก็ชันเอาเรื่อง แต่ว่าเดินง่าย จะบอกว่าวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนพอสมควรเลย ใครที่จะมาช่วงนี้ก็เดินขึ้นสักห้าโมงเย็นกำลังดี พระอาทิตย์จะอยู่หลังเขา ตอนเดินขึ้นแดดจะได้ไม่ส่องหน้า ทางเดินก็จะสลับซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆ เอาจริงๆที่นี่เดินขึ้นง่ายมาก เพราะหลายคนที่มาก็พาพ่อแม่เดินขึ้นมาด้วย ผมก็เดินชิวๆ ตั้งกล้องถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไปเรื่อย พอเดินขึ้นมาได้สักพักหนึ่งก็มีคนเหนื่อย ก็พักดูวิวระหว่างทางซะเลย และนี่คือเสบียงที่เราแวะซื้อก่อนขึ้นมา และไม่นานในที่สุดเราก็เดินขึ้นมาถึงข้างบน
นี่ห้าโมงยี่
สิบนาทีก่อน
สิบ
ถึง
แป๊บเดียวเอง สิบนาที โคตรไวอ่ะ ดู วิว
แล้วดูวิวที่อยู่ตรงหน้า คือแบบหายเหนื่อยเลย ระหว่างนี้ก็หามุมถ่ายรูปไปเรื่อย ตรงนี้เหมือนเขาจะทำไว้ให้กางเต็นท์ด้วย ตอนนี้ก็นั่งพักรอเวลาดูพระอาทิตย์ตก แล้วจุดนี้มี background ข้างหลังที่แบบว่าสวยมากๆเลย แสงตอนนี้พอถ่ายรูปออกมาแล้วแบบสวยที่สุดเลย นี่คือเจ้าตาลน้องหมาเจ้าถิ่น คอยเป็นไกด์นำทางพาพวกเราขึ้นมา มีพระพุทธรูปองค์สีขาวอยู่กลางเขาด้วยนะ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าไปแล้ว บรรยากาศดูพระอาทิตย์ตกข้างบนนี้ก็สวยไม่แพ้ที่อื่นเลยนะ พอดีเหลือน้ำอยู่หนึ่งขวดก็เลยแบ่งให้เจ้าตาลมากิน หลังจากนั้นก็พาพวกเราเดินลงมาข้างล่างอย่างปลอดภัย ขอบคุณเจ้าตาลมากๆครับ สำหรับทริปนี้สนุกมากๆครับ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีครับ